ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับวันที่ 23 วันปิยมหาราช มาชมบรรยากาศกับนักท่องเที่ยววันนี้ 1,789 คนนะครับ ดูวันนี้นักท่องเที่ยวกำลังรอ รับสัมภาระ สัมภาระก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนมันเยอะนะครับ
เนื้อคน เขาเรียกผมขึ้นมา
โอเค ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ นี้สำหรับนักเที่ยว ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ฮะ ก็นักเที่ยวต่อคิวเข้าห้องน้ำกัน ครับน้องครับสำหรับห้องน้ำจะมุมโน้นก็มีนะครับห้องน้ำ มุมโน้นก็มีครับ เน็ต
เอาไพ่มาด้วยมาเล่นไพ่ก็ได้
เอาครึ่งมันถุงนอนเนี่ย
ตอนนี้บรรยากาศเต็นท์ของสวัสดิการ อุทิศ ครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเต็นท์ตอนเย็นๆ เต็นท์บ่พอตี
หลายนะโมโห
ตี
143 ลัง
ตี
เมื่อวานนี้เขามาไล่ล่าง
<laughs> โซนนู้นก็ประมาณร้านค้า นี่ครับ
ครับนักท่องเที่ยว 2,000 คนนี่สบายๆอยู่แล้วครับ
ร้านค้าก็จะกางเต็นท์แน่นนะครับ
เพราะจำกัดคนขึ้นแค่ 2,000 คน ปกติ 5,000 คนนี้ก็เรารับได้สบายอยู่แล้ว พื้นที่ กว่า 50 ไร่นะครับ
ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับดูมันยัง นี่อยู่เพราะเพิ่งแดดไป2 วันเอง
ครับ หลังจากดูบรรยากาศ 2 วันที่แล้วที่นักเที่ยวขึ้นมา 1,700 กว่าคนนะครับ กำหนดการส่วนมากก็จะ2 คืน 2 คืน 3 วัน นะครับ เขาจะลงวันนี้กันส่วนมากก็จะลงวันนี้ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ตอนที่นักท่องเที่ยว เอาสัมภาระ มาชั่งน้ำหนักนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มทยอย มากันบ้างแล้ว เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่รถเข็นของลูกหาบ ก็ จะมาจอดตามคิวรอคิวนะครับ เยอะแยะ วันนี้ มีนักเที่ยวลงเยอะครับ ลงเมื่อวานประมาณ 500 กว่าคน นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นักเที่ยว ขนสัมภาระ มารอคิวลูกหาบก็จะจัด รถเข็นลง ไปได้หลายโลกันได้ไหมเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้ไปหรอกนะถ้าเบอร์พุ่นอะ
เด เด
ล้างหน้าเนี่ยมันไม่ยอมล้าง
ศาลานั้นก็จะเป็นลูกหาบนะครับ นี่ ต่อคิว มีเครื่องนอน นี่บรรยากาศเต็นท์เยอะแยะ วันนี้ก็จะว่างเปล่านะครับ
จุดที่นั่งศาลานั้นเป็นลูกหาบนะครับนั่งรอคิว เราก็จะตามคิวนะครับ ตามหมายเลขก็เจ้าหน้าที่ก็จะเรียก เข้ามา คือ ตรงนี้เจ้านักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อบัตรสัมภาระติดบัตรติดกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ยกมาตั้ง ตรงนี้ อันนี้เครื่องนอนพวก เครื่องนอนแผ่นรองนอนนักท่องเที่ยวก็ทยอยนำมาส่งบ้างแล้วนะครับไม่ส่วนมากนักท่องเที่ยวตอนนี้ยังไม่ตื่นนะครับ นี่ครับ
เขาจะมีใบประกาศเกียรติคุณให้เราที่ด้านล่าง ไม่หนักนะเป็นที่สบายเราคงที่ได้ ลองยกดูได้ครับไม่หนักมันเป็นกฎแล้วก็ เบาๆเองเราจะมีใบประกาศเกียรติคุณให้ที่
นี่ก็จะเป็นโครงการขยะคืนถิ่นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์ที่จะ
ด้านล่าง เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยนะ
นำขยะลงข้างล่างนะครับ เราก็จะแพ็คถุงไว้ให้อย่างดี หรือว่าจะรับถุงเปล่า ลงไปเก็บเองระหว่างทางก็ได้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยลงแล้วนะครับ
For like ammo, you can take one one. And you get it's not it's soft.
เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ สนใจขยะของเราขยะลงไป คืออย่างน้อยนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเนี่ยขยะตัวเองลงไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ
ก็จะดีนะครับ
แบ่งกัน เลยครับเดี๋ยวผมซื้อตรงกลางเลย
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ ไปรับใบประกาศในจุดบริการด้านล่างนะ จะมีใบประกาศเกียรติคุณให้ครับ
วันนี้อากาศสดใส ท้องฟ้าโปร่งนะครับ วันนี้น่าอีบ่พอขาย สำหรับอุณหภูมิวันนี้ก็ 10 องศาครับ ลดจากเมื่อวานลงมา 0.5 เมื่อวาน 10.5 องศา นักท่องเที่ยวขึ้นเมื่อวานไม่เยอะนะ ตอนนี้บรรยากาศนักท่องเที่ยวกำลัง เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เดินลง ดู ลูกหาบรอคิวรับสัมภาระ มาชมบรรยากาศนะครับ นี่เริ่มทยอยหนาตา ต่อไปเต็นท์ก็จะหลงเหลงหลงเหลงแล้วนะครับ น่าจะเต็มอีกทีช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงวันหยุดยาว 4 วันนั้นนะครับนี่ นี่ภารกิจใหญ่ของเราก็คือของเจ้าหน้าที่ก็คือ นี่ครับต้องตากเครื่องนอน ประมาณ ของเริ่มเทิมนะฮะ แต่มาอย่างเดียว นี่นะครับ